แบบฝึกอ่านคำที่มีตัวสะกด ชุดที่ สิบหก ลออายอลาย มออือมือ ลายมือ ลายมือ ลออะละ มออุดอมุด ละมุด ละมุด ชออุบอชุบ มออือมือ ชุบมือ ชุบมือ มออะมะ นออาวอนาว มะนาว มะนาว นออะบอนับ ถออือถือ นับถือ นับถือ คออิดอคิด ถออึงอถึง คิดถึง คิดถึง รออะงอรัง ผออึงอผึงไม่โทผึ้ง รังผึ้ง รังผึ้ง สออะสะ พออานอพาน สะพาน สะพาน ขออึนอขึนไม่โทขึ้น คออานอคาน ขึ้นคาน ขึ้นคาน ทออะทะ นออานอนาน ทะนาน ทะนาน คออะนอคัน นออานา คันนา คันนา ทออาทาไม่เอกท่า ทออางอทาง ท่าทาง ท่าทาง รออะบอรับ จออางอจางไม่โทจ้าง รับจ้าง รับจ้าง ลออางอลาง สออาดอสาด ลางสาด ลางสาด นออางอนาง สออาวอสาว นางสาว นางสาว ฟออะกอฟัก ขออาวอขาวไม้โทข้าว ฟักข้าว ฟักข้าว ลออุกอลุก ขออึนอขึนไม้โทขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลออูกอลูก ขออางอขางไม้เอกข่าง ลูกข่าง ลูกข่าง ขออามอขามไม้โทข้าม ฟออากอฟาก ข้ามฟาก ข้ามฟาก เก่งมากครับ